บัดนี้ความเกิดตายวนเวียนว่ายตายทมดินเนื้อมินนาว โตก้อนโตกลันนาตั้งเว้นกะบ่มี ตือว่าความตายนี้มันเน้นเนตาวรคือคำสอนสัตย์จริง เที่ยงตรงคือว่า บ่ตายหนุ่มก็ตายเฒ่าบ่ตายเงาก็ตายปลา จากกันไปคนละคำแสนที่เอินก็บ่เห็น นะ ตายเลยเอ้ย บ่แม่นตายเล่นเล่นละเช่นละพวกมัวละคนนั่งตายยังเขาแสดงแต่งให้สมแต่เป็นเรื่อง เพียงเป็นบทละครเล่นบทละครตามหน้าที่บัดว่าตายดีแสดงเอาบ่ได้ ตายแล้วกะเดาหมิ่นนะยกตัวอย่างอาทิเช่นโยมเมยุด
ก็จะเอ่ยชื่อ